สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องสวนเกษตรวันหยุดนะครับในวันนี้ทางสวนเกษตรวันหยุดของเราก็จะมาพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ผู้สนใจในการปลูกพืชทุกท่านนะครับในเรื่องของโรคพืชที่เกี่ยวกับโรคใส้เดือนฝอยรากปมนะครับพอดีผมปลูกฝรั่งไว้นะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องของใส้เดือนฝอยรากปมนะครับวันนี้ก็เลยจะเอาต้นที่มีปัญหาเรื่องของใส้เดือนฝอยรากปมมาให้ท่านดูนะครับ ต้นแรกที่ผมจะ นำมาให้ท่านดูนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นกิ่งตอนครับตัวนี้ผมขุดรากไว้แล้วจะให้ท่านดูรากว่ามันเป็นยังไงครับ นี่ ลักษณะของใส้เดือนฝอยรากปมนะครับต้นที่ปลูกต้นนี้ผมปลูกมาประมาณสัก ปีกว่าแล้วนะครับก็อยู่แค่นี้นะครับ แตกยอดแตกใบมาก็ไม่ค่อยโตครับ ลักษณะใบของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับใบขอบใบแห้ง แล้วก็ยอดใบจะเป็นยอดของเขาจะเป็น ดำๆนะครับไม่ค่อยโตแตกยอดออกมาก็แตกได้แค่นั้นไม่ค่อยโตนะครับเนี่ย ยอดจะเป็นแบบนี้เหมือนขาดปุ๋ยขาดอะไรสักอย่างแต่ว่า ก็ใส่ปกตินะครับพวก ขี้ไก่พวกขี้วัวอะไรพวกนี้ใส่ไม่ได้ขาดนะครับแต่เขาก็ ไม่โตครับ ซึ่งวันนี้ก็จะพามาดูนะครับตัวนี้ ใบเขาจะเป็นแบบนี้ ครับมีลักษณะขอบใบแห้งแบบนี้นะครับ แต่จริงๆอ่ะมันไม่ใช่โรคที่มาจากใส้เดือนฝอยโดยตรงครับแต่ว่าขอบใบแห้งบางทีมันอาจจะเป็นพวกเพลี้ยไฟไรแดงก็ได้ครับแต่ว่า เมื่อต้นเขาไม่แข็งแรงเลยเนี่ยโรค ปัญหาโรคต่างๆพวกนี้ก็จะตามมานะครับ ก็คือ ต้นนี้ไม่โตแต่ไม่ตายนะครับ สำหรับฝรั่งที่ ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับไม่โต ใบก็จะมีลักษณะแบบนี้แล้วก็ พอได้น้ำได้ปุ๋ยก็จะแตกยอดออกมาแบบนี้แต่ก็อยู่แค่นี้นะครับไม่โต แล้วก็ไม่ตาย ครับแต่ของบางท่านถ้าโดนหนักๆอาจจะตายก็ได้นะครับมาดูรากนะครับมาดูระบบรากของเขา เนี่ยนะครับ มาดูระบบราก รากของเขาจะเป็นปุ่มๆแบบนี้นะครับเนี่ย ครับ นี่เป็นลักษณะของใส้เดือนฝอยรากปมแต่อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับแต่ผมก็ นำรากมาให้ดูเนี่ยตรงที่นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ผมอยู่เนี่ยนะครับ เป็นใส้เดือนฝอยรากเป็นรากปมนะครับ ก็จะเป็นตุ่มๆแล้วก็ รากก็จะมีลักษณะเป็นสีดำนะครับไม่ สังเกตดูว่ารากพวก รากฝอยรากอะไรเนี่ยนะครับ แทบจะไม่มีสีขาวเลยนะครับก็ ถ้ามีรากออกมาก็เป็นปุ่มเป็นปมแล้วก็ รากก็ไม่แผ่ขยายออกไปนะครับทำให้การดูดสารอาหารแล้วก็ต้นของเขาเนี่ยไม่โตนะครับ ตัวนี้เป็นกิ่งตอนนะครับ แล้วก็โดน ไส้เดือนฝอยทำลายไปนะครับ ต้นต่อมานะครับ เนี่ย ต้นนี้ถ้าท่านสังเกตดูเนี่ยใบจะเขียวนะครับใบจะเขียวแล้วก็แตกยอดมาก็ดูเหมือนจะโตนะครับแต่ต้นนี้ปลูกมาได้สัก เกือบจะ2 ปีแล้วนะได้แค่นี้ครับ ท่านดูเหมือนจะไม่มีโรคนะครับแต่มาดูรากครับ เนี่ยมาดูรากเนี่ย เนี่ย เป็นรากหลักของเขาเนี่ยครับ เป็นแบบนี้รากดำๆแล้วก็ไม่ได้มีราก แก้วรากอะไรนะครับไม่ได้มีรากแก้วโผล่มาหรือว่ารากใหม่ที่เป็นสีขาวออกมาเลยนะครับมี ก็นิดหน่อยนะครับสังเกตดูโคนต้นนะครับเนี่ย ในเมื่อระบบรากของเขาเนี่ยโดนไส้เดือนฝอยเข้าทำลายแล้วเนี่ย รากด้านบนนะครับที่มีดินคลุมอยู่เนี่ยเขาก็จะพยายามแทงรากออกมาเนี่ยนะครับเพื่อหาอาหารเนี่ยแต่เวลาแทงออกมาแล้วเนี่ยก็จะมีไส้เดือนฝอยรากปมเขาทำลายอย่างเช่นตัวนี้ รากที่เป็นรากใหญ่รากขนาดใหญ่เนี่ยอยู่ด้านล่างเนี่ย ก็โดนไส้เดือนฝอยรากปมเขาทำลายนะครับรากจะมีสีดำเป็นปุ่มเป็นปมแบบนี้นะครับ เนี่ยแบบนี้ ครับดูลำต้นของเขานะครับเนี่ย ก็โดนไส้เดือนฝอยเขาทำลาย ครับ เนี่ย ต้นเนี้ย ก็เหมือนจะโตแต่ไม่โตปลูกมาเกือบจะ2 ปีแล้วก็ได้แค่นี้นะครับ ไม่โตแต่ไม่ตายตัวเนี้ยนะครับเป็นกิมจูแดงเบอร์1ครับ แล้วก็ต้นที่ปลูกเนี่ยนะครับกิมจูแดงเบอร์1เนี่ยจะเป็นต้นเสียบยอดนะครับ ผมซื้อมาจากสวนของอาจารย์ธีระครับตัวเนี้ย ครับต้นต่อมาก็คือต้นนี้นะครับ เป็นต้นฝรั่งที่ผมซื้อมาในราคาตอนนั้นรู้สึกว่า450นะครับค่าส่งก็150นะครับรวมทั้งค่าส่งค่าต้นก็เป็น600พอดีต้นเนี้ยครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับไม่โตแต่ไม่ตายดูนะครับติดลูกด้วย ครับตัวนี้เป็นเฟิ่นหงมี่นะครับผมก็ปลูกมา เกือบจะ2 ปีแล้วแหละนะครับ แต่เฟิ่นหงมี่จะมีลูกในหลายรูปแบบนะครับเช่นพวกทรงแป้นก็มีแบบนี้นะครับทรงแป้นแล้วก็ทรงหยดน้ำก็มีในต้นเดียวกันเลยครับ มาดูรากของต้นนี้นะครับ รากของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นปุ่มเป็นปมแบบนี้ ครับดูรากครับ รากเนี่ยเป็นรากของไส้เดือนฝอยเข้าทำลายนะครับตรงที่เป็นปุ่มเล็กๆนะตรงตามรากเป็นปุ่มกลมๆเหมือน เนี่ยนะครับตามรากของเขาเนี่ย พวกนี้จะเป็นจุดที่ไส้เดือนฝอยเข้าทำลายนะทำให้ ไส้เดือนฝอยเข้าไปพักตัวในนั้นแล้วก็ดูดกินน้ำเลี้ยงจากรากของต้นไม้นะครับที่เราปลูกไว้เนี่ยทำให้พวกอาหารพวกน้ำเนี่ยไม่สามารถไปเลี้ยงลำต้นด้านบนได้เต็มที่นะครับถ้าโดนเข้าหนักๆนะก็คือต้นไม้ต้นนี้อาจจะตายไปเลยนะครับแต่ของผมนี่ก็ยังไม่ตายแต่ไม่โตนะครับปลูกมาปีกว่าแล้ว นะครับ ต้นนี้เป็นต้นกิ่งทาบนะครับ นี่นะครับตัวนี้รอยแผลในการทาบ ครับตัวนี้จะเป็นรอยแผลในการทาบ ครับ เพราะว่าถ้าอายุขนาดนี้นะครับ เกือบจะ2 ปีแล้วเนี่ยถ้าเขาโตดีเนี่ย ต้นเนี่ยรอยแผลจากการทาบเนี่ยก็เกือบจะหมดไปแล้วแต่ว่าโดนไส้เดือนฝอยเขาทำลายครับท่านใดที่สงสัยว่าไส้เดือนฝอยเข้าทำลายเนี่ยมันเป็นยังไงก็อย่างที่ผมพูดนะครับก็คือต้นแรกที่ผมให้ดูเนี่ยเป็นกิ่งตอนเนี่ยขอบใบเขาจะไหม้ นะครับตัวนี้ แล้วลักษณะอย่างหนึ่งที่เหมือนกันก็คือว่า ไม่ค่อยโตแต่ไม่ตายแตกยอดมาแต่ก็ไม่โตขึ้นมากกว่านั้นนะครับก็โตช่วงระยะแรกๆในการแตกยอดแต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่โตอีกเลย ครับยอดแล้วยอดลักษณะยอดเขาเป็น ดำๆเหลืองๆอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือลักษณะที่ตรงกัน ในการที่จะดูว่าไส้เดือนฝอยรากปมไหมเนี่ยก็คือ เมื่อท่านปลูกอายุประมาณสัก 5-6 เดือนนั่นแหละนะครับท่านก็สังเกตดูได้เลยว่า ถ้ายอดมันไม่พุ่งใบมันเริ่ม เหมือนใบแก่ๆอยู่ด้วยนะครับใบเหลืองใบอะไรเนี่ยนะครับขอบใบไหม้อะไรพวกนี้นะครับ ท่านสันนิษฐานได้เลยว่าอาจจะเป็นไส้เดือนฝอยรากปมครับแล้วก็ท่านก็ขุดดูรากก็ได้นะครับว่ามันเป็นจริงไหมนะครับแต่ที่สวนผมนี่ก็คือผมยกตัวอย่างมาให้ดู3ต้นเนี่ยเขาเป็นไส้เดือนฝอยรากปม สำหรับวันนี้ท่านใดที่สงสัยว่า ฝรั่งของท่านหรือพืชของท่านเนี่ยมีลักษณะของไส้เดือนฝอยรากปมไหมเนี่ยท่านก็ดูประมาณนี้นะครับโดยเฉพาะวันนี้ผมเอามาให้ดูก็คือฝรั่งนะครับเพราะว่า จุดสังเกตง่ายๆก็คือว่า ไม่โตแต่ไม่ตาย ถ้าตายนั้นก็หมายความว่า ฝรั่งของท่านเนี่ยอาจจะโดนไส้เดือนฝอยเขาทำลายหนักนะครับ เขาถึงไม่สามารถดูดน้ำเลี้ยงหรืออาหารได้เลยนะครับเขาก็เลยตายนะครับแต่ถ้าฝรั่งที่เป็น โรคอื่นนะครับเช่นพวกหนอนเจาะลำต้นพวกเชื้อรา เขาทำลายระบบรากเนี่ยนะครับจะไม่เป็นแบบนี้นะครับจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือว่าถ้าเป็นหนอนเจาะลำต้นเนี่ย ต้นไม้พวกนี้นะครับไม่ว่าต้นอะไรก็ตามนะครับเขาจะงามเป็นปกติเลยนะครับแต่พอถึงช่วงหนึ่งเนี่ย ถ้าหนอนเจาะลำต้นเนี่ยเขาถ้าเจาะมากแล้วเนี่ยนะครับใบเขาจะเหี่ยวแล้วก็ตายไปเลยนะครับภายใน 2-3 วันนะครับถ้าเป็นหนอนเจาะลำต้นหรือว่าเป็นถ้าพวกระบบรากเป็นเชื้อราเนี่ยถ้าหน้าฝนเนี่ยเป็นเชื้อรากินรากเนี่ยถ้ารดน้ำขนาดไหนเนี่ย ระบบรากเขาโดนเชื้อราเขาทำลายนะวันหนึ่งเนี่ย สักวันหนึ่งเนี่ยถ้าเขาทำลายแบบสมบูรณ์แล้วรากไม่สามารถหาอาหารได้แล้วเนี่ยนะครับต้นเขาก็จะเหี่ยวแล้วก็ตายไปเลยในที่สุดนะครับเวลาเราขุดดูโคนต้นเนี่ยนะครับ แบบเนี้ยไส้เดือนฝอยรากปมแต่ว่าถ้าเป็นเชื้อราเนี่ย โคนต้นเขารากเขาเนี่ยจะเป็นดำแล้วก็ไม่มีรากฝอยออกมาเลยไม่มีรากสีขาวออกมาเลยนะครับแต่ถ้าส่วนหนอนเจาะลำต้นเนี่ยเขาจะเจาะตรงกลางแบบนี้ครับ ถ้าเจาะลำต้นบางแล้วเนี่ยนะครับภายในบางแล้วเนี่ยเราจะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเนี่ย ครับพืชก็จะตายภายใน 2-3 วันนั่นเองนะครับ ครับในวันนี้ก็เสนอเพื่อเป็นข้อมูลให้กับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ผู้สนใจในการปลูกพืชนะครับในเรื่องของ ฝรั่งหรือพืชที่มีลักษณะเป็นไส้เดือนฝอยรากปมเนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะครับก็นำมาเสนอเป็นความรู้กันในวันนี้นะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ให้ทุกท่านได้กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็คลิปหน้าจะนำข้อมูลดีๆมาเสนอกับพี่น้องเกษตรกรและก็ผู้สนใจทำการเกษตรทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ